สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งเลยเซเลบริตี้คนสวยของเรา
<chuckles> ดร.ธีรดา ธีราวัชรเศรษฐ์ค่ะ
เอาวันนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่สุดอลังการมากคุณแม่คะมาในงาน
อื้อหือ มาเต็มองค์
มาเต็มองค์เลยมาวันนี้แบบ
ค่ะ
เล่นเป็นบทอะไรคะที่ละครเวทีวันนี้ครับคุณแม่
วันนี้เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ค่ะ
อ่า
สีทองเหลืองอร่ามเลย
ค่ะ โอ้โหชุดสวยอลังการที่สุดเลย
ชุดสวยไหมคะดูทรงอาวุธค่ะพระขันกับคทาค่ะ
สวยมาก เป็นยังไงบ้างเจอแบบเพื่อนๆเซเลบริตี้แบบหลากหลายมากวันนี้
อ่าฮะ โอ้หลายท่านค่ะ เจอน้องแพนเค้กน่ารักตลอดกาลน้องพลอยก็ร่วมเดินของพี่วันจันทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องพลอยเชอร์มานก็จะเดินในส่วนของวันเสาร์ซึ่งปีนี้วันสงกรานต์เป็นปีของนางวันเสาร์
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังแล้วเป็นยังไงฮะช่วงที่เดินออกมาเลยคิดไหมว่าแบบตัวเองจะทำได้ดีขนาดนี้
ก็พยายามไม่ได้คิดอะไรค่ะ แค่แบบมีความรู้สึกดีภูมิใจที่ได้ใส่ผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยมาเดินชุดสวยๆงามๆให้คนดูอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
เพราะแค่เห็นแค่ตัวเองใส่ตัวเองก็ชอบแล้วอะค่ะ
ได้เลยอ่ะอยากให้ขอบคุณการจัดงานของเวทีวันนี้ที่จัดการกิจกรรมดีๆวันนี้นิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่เยาวเรศชินวัตรเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านหม่อมดาวค่ะและหลายๆท่านเลยฟินาเล่ด้วยชุดสวยๆหลายๆท่านที่แบบว่าร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานนี้ให้สำเร็จขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะว่างานนี้โอ้โหนักแสดงเยอะมาก
ยิ่งใหญ่
แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสถานที่ก็ไม่ธรรมดาไม่ง่ายเลยซ้อมกันมาหลายวันมาก
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยสวยงามข้างหลังเวทีนี่ชุลมุนชุลเกกันมากเลยค่ะ
ได้เลยทีมงานกระซิบมาบอกว่าชุดไทยเนี่ยร่วมละเป็นหลายๆแสนเลยคุณแม่แบบเป็นยังไงบ้างคะอยาก
ถ้าฟินาเล่จัดน่าจะราคาไม่สามารถจะนับได้ <chuckles>
หลายเป็นหลัก ได้เลยค่ะ
ก็ที่ปากกันบอกว่าเป็นคริสตัลสวารอฟสกี้แท้
ทั้งหมดเลยนะคะได้เลย
นะคะใช่ค่ะ ก็หนักเอาเรื่อง <chuckles>
ได้เลยค่ะทีนี้จะติดตามผลงานคุณแม่ทาง
ค่ะ
Facebook คุณแม่ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงอ่ะ
ก็เดี๋ยวส่งไว้ให้ทางลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะคะ
ได้เลย
เพราะว่าน่าจะยาว <chuckles> ค่ะ
โอเคได้เลยขอบคุณคุณแม่มากค่ะขอบคุณ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ